ร้อยสิบห้าปีชาตกาล ขออัญเชิญเทพทั่วทิพยสถานจงพร้อมใจกันเสด็จลีลามาสโมสรณมณฑลพิธีแห่งนี้ขอจงได้มาลังเดชานุภาพลงในพิธีพุทธามังคลาภิเษกวัตถุมงคลสำเร็จลงด้วยความราบรื่นน่าพึงใจเป็นมงคลอย่างสูงแก่คณะเจ้าภาพและวัดท้ายน้ำนี้ด้วยเถิด